รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันอีกครั้งนะครับกับ It's Okay to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร นวัตกรรมวิสาหกิจเพื่อสังคม ชื่อว่าร้านเติมเต็มที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ร้านนี้มีความพิเศษนะครับ เพราะว่าน้องๆที่เป็นบาริสต้าเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นธุรกิจจริงนะครับที่เราร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชให้โอกาสน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ได้ไปประกอบอาชีพ มีรายได้ของตัวเองนะครับ แล้วก็ที่มีความพิเศษมากขึ้นก็คือรสชาติครับ รสชาติของร้านกาแฟเติมเต็มเนี่ยนะครับ ทุกเมนูเนี่ยมีการพัฒนาให้ถูกปากถูกใจกับลูกค้า แล้วน้องๆที่เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีทำให้เยาวชนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเราในร้านเติมเต็มเนี่ยได้พัฒนาทั้ง skill เรื่องของการประกอบธุรกิจกาแฟและเครื่องดื่ม ได้พัฒนาเรื่องทักษะสังคม ได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนทั่วไปในสังคมที่เรียกว่าเป็น Inclusive Society ได้เลย วันนี้เราจะมาฟังแนวคิดของท่านผู้บริหารนะครับ รวมทั้งของน้องๆที่ไปจัดบริการร้านเติมเต็มที่นวมินทราธิราชของกรุงเทพมหานครครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่าบุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ทางมหาวิทยาลัยเองนะครับ เปิดโอกาสให้ทางด้านของน้องๆหรือเด็กพิเศษเนี่ยเข้ามาเปิดร้านในเรื่องของเติมเต็มคอฟฟี่
ครับผม
นะครับ เริ่มต้นมาเป็นมายังไงครับท่าน
ก็เป็นท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์มโนมัยพิบูลเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมที่มูลนิธิออทิสติกแห่งประเทศไทย
อืม
แล้วก็เห็นว่าเขามีโครงการดีๆ เช่นการทำร้านกาแฟ
ครับ
และให้เด็กพิเศษโดยเฉพาะเด็กออทิสติกเนี่ยได้เข้ามาร่วมดำเนินงานในเรื่องของการบริหารร้านบ้างมาช่วยในเรื่องของการทำงานที่ร้านบ้าง
ครับ อืม ครับ
ท่านก็เห็นว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับต่อการที่จะเติมเต็มให้กับสังคม
อืม
และมหาวิทยาลัยของเราเองก็เป็นมหาวิทยาลัยของเมืองที่ในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนเมืองนะครับแล้วก็การพัฒนาคนเมืองต่างๆท่านก็เลยมอบพื้นที่ตรงนี้เพราะเป็นพื้นที่ที่สร้างตึกขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นตึกที่เราสร้างมาใหม่แล้วก็มีพื้นที่ว่างอยู่พอดีมอบพื้นที่นี้ให้กับทางร้านเติมเต็มซึ่งก็เป็นของมูลนิธิออทิสติกแห่งประเทศไทยนี่แหละได้เข้ามาเปิดร้านกาแฟครับผม
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับนอกจากในเรื่องของในร้านเติมเต็มพื้นที่ให้ร้านเติมเต็มแล้วเนี่ย
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเองได้มีโครงการเห็นแนวโน้มในการที่จะช่วยเหลือเด็กพิเศษเหล่านี้แบบไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยของเราเองเนี่ยนะครับเปิดกว้างมากครับคุณโอ๊คอยากให้ทราบอย่างเช่นเวลาที่มีบุคลากรเข้ามาสมัครทำงานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรารับเข้ามานะครับบางคนเนี่ยมีข้อจำกัดทางด้านร่างกายข้อจำกัดทางด้านการเรียนรู้เนี่ยเราก็มอบงานที่เหมาะสมให้กับเขาและที่สำคัญเนี่ยเรามีส่วนที่เป็น
อืม ครับ อืม
service ทั้งของโรงพยาบาลเองอย่างผมเองเนี่ยเป็นหมอพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก
อ้าวเหรอครับโอ้สุดยอด
ใช่ครับ เราก็ดูแลเด็กที่มีปัญหาทางด้านพัฒนาการและพฤติกรรม
ครับ อืม
ก็มีเด็กของผมบางคนนะครับดูแลตั้งแต่เล็กอ่ะจนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรีก็มาทำงานอยู่กับเราแล้วเราก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยแล้วก็ในเรื่องของหลักสูตรเด็กครูปฐมวัยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
เรื่องของการศึกษาของเด็กปฐมวัยเนี่ยอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
นั่นก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำงานร่วมกัน
โอ้
ระหว่างในภาคของมหาวิทยาลัยกับภาคของประชาชนที่เขาจะได้มีโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีการพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
สามารถจะดูแลตัวเองได้นะครับทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้
ครับ และแนวโน้มในอนาคตโปรเจกต์ของเราเนี่ยในการที่ช่วยเหลือเด็กพวกนี้รวมถึงเด็กพิการอย่างอื่นๆด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
เราวางไว้ยังไงบ้างครับครับ
เราก็จะมีหลักสูตรของเรื่องของครูนะครับการศึกษาปฐมวัยซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีหลักสูตรเกี่ยวข้องกับเด็กพิเศษและอนาคตเนี่ยเราน่าจะได้มีโอกาสทำหลักสูตรเกี่ยวกับเด็กพิเศษเพราะว่าเป็นความต้องการของกรุงเทพมหานครด้วยคุณโอ๊ค
ครับ อืม โอ้ อุ๊ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
คุณโอ๊คทราบไหมครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยนักเรียนในโรงเรียนกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเด็กพิเศษอยู่ตั้ง
ครับ
4,000 กว่าคนนะครับทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ย
โอ้โฮถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ
เยอะมากเยอะมากเยอะเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยของเราเองเป็นมหาวิทยาลัยของกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนในเรื่องนี้ให้กับกรุงเทพมหานครด้วย
ครับ ท่านเองเนี่ย
ครับ
ได้ดูแลในเรื่องของเด็กพิเศษด้วย
ใช่ครับ
นะครับท่านอยากจะพูดอะไรบางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับครอบครัวเด็กพิเศษไหม ว่าครอบครัวเด็กพิเศษเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร
ครับ จริงๆแล้วในเด็กพิเศษเนี่ยนะครับครอบครัวนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นสิ่งสังคมแวดล้อมที่ใกล้ตัวเด็กมากเลยนะครับถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่เองครอบครัวมีความเข้าใจให้การดูแลเด็กอย่างใส่ใจแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้หาข้อมูลหาความรู้ในการพัฒนาเด็กตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเขาจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างดีนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ให้ความสนใจและพยายามพัฒนาเขาไปพร้อมๆกับการที่จะอยู่ร่วมกับเขาต่อไปในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ครับผม
โอ้โฮสุดยอดเลยคุณหมอเคยลงไปทานกาแฟร้านเติมเต็มไหม
โอเคครับเป็นลูกค้าเขาประจำเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำอร่อยมากใช่ไหมครับ
โอเคครับโอ้เยี่ยมเลยใช่
เยี่ยมเลยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยลงไปนะครับที่ร้าน
ครับ
Coffee นะครับเติมเต็มกันนะครับว่าที่ร้านนั้นเนี่ยเขาบริการเราอย่างไรและกาแฟเขาเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย
ครับ
อร่อยมากเพียงไหนนะครับเดี๋ยวลองติดตามชมต่อครับ
ครับ
เราก็มาอยู่ที่ร้านเติมเต็มคาเฟ่นะครับ อันนี้เรามาอยู่ที่ต้นเรื่องของเราเลยนะครับชื่ออะไรเอ่ย
ครับ เอ็มครับ
น้องเอ็มนะครับ
ครับ
น้องเอ็มเป็นไงมั่งทำ มาเป็นบาริสต้าที่นี่
ก็รู้สึกว่าประทับใจมากครับเพราะว่าท่านอายการมีความอัธยาศัยดีแล้วก็ลูกค้าเยอะครับคือผมเคยเรียนอยู่ที่มูลที่เอาที่ไทยอะครับอบรมมาที่นั่นนะครับเขาก็ให้เปิดโอกาสให้ผมได้มาทำงานของสสสจ้างงานนะครับ
อ๋อ ทำอยู่ที่นี่นานอย่างครับเนี่ย
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วนะ
ครับ
แล้วเราเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมลูก
แล้วก็ ผมก็เป็นบาริสต้าเหมือนกันครับก็เหมือนช่วยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับเขาเป็นไงบ้าง
ก็แรกๆก็ต้องมีปรับจูนกันบ้างครับในการที่ทำงานกันใหม่ๆแต่ตอนนี้พอแบบไปทำงานกันไปสักพักแล้วก็ดีครับมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็ทำนี้เก่งเลยครับ
อืม ตอนนี้เขาเก่งเลยนะ
ใช่
ครับ ในบางครั้งเนี่ยเขามีอาการอะไรที่แบบหงุดหงิดไหมอะไรไหม
ส่วนใหญ่ยังไม่มีครับเพราะว่าเขาได้อย่างที่เขาได้ฝึกอบรมมาแล้วก็คือแบบเขาก็จะมีความอดทนพอสมควรในการแบบเจอลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงเวลาที่เร่งด่วนก็จะมีการควบคุมตัวเองได้ดี
ครับ อืม ในอนาคตเนี่ยนะเราอยากทำอะไรต่อไปลูก
อยากเปิดร้านกาแฟครับ
อยากเปิดร้านกาแฟเป็นของตนเองเลย
ครับ
อย่าลืมจ้างผมไปนะ
นะครับ อย่าลืมจ้างเขานะครับผมอย่าลืมจ้างเขานะในความคิดของเราลูก
เออ
ครับ
กับน้องเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยผมคิดว่าเขาเหมือนคนปกติเลยครับเหมือนคนปกติคนหนึ่งที่แบบทำงานร่วมกันเลย
เราอยากบอกอะไรเพื่อนๆไหมลูก
อยากฝากบอกเพื่อนๆที่มูลที่ออทิสติกไทยว่าถ้าอยากเก่งต้องฝึกฝนให้เยอะๆครับ
และเราทำงานอยู่ที่ร้านนี้จะฝากอะไรไหม
ให้คนมาชิมกาแฟฝีมือผมได้ครับ
เราอยู่ที่ไหนร้านกาแฟอยู่ที่ไหน
อยู่ที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชครับ
ร้านกาแฟชื่อ
เติมเต็มคอฟฟี่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมอยากชิมกาแฟที่มีความอร่อยรสเลิศล้ำโดยฝีมือบุคคลพิเศษเหล่านี้นะครับก็เข้ามาได้และนี่คือท่านผู้ชม It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
จะเห็นได้นะครับว่าความร่วมมือที่เรียกว่าการสนับสนุนจากภาครัฐมหาวิทยาลัยนวมินทร์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ท่านผู้บริหารตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพ ตระหนักถึงความสำคัญของศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตร่วมกันของผู้คนทุกคนน้องๆนะครับ แล้วก็พี่ๆที่ได้ทำงานร่วมกันในธุรกิจตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน แล้วก็หวังว่าร้านกาแฟเติมเต็มจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเครือข่ายนะครับ ครอบครัวนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้ขยายผลไปได้ทั่วประเทศ โดยเฉพาะในหน่วยงานภาครัฐครับสำหรับรายการ It's Okay to be Different วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพียงแค่ใครสักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเล ยต้องมาเศร้าใจ เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า